อยากรู้ part ความฝันที่บอกว่าฝันว่าอยากทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงมา ตั้งนานแล้วอยากรู้ว่า realistic เมื่อเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วอะมีความ realistic ยังไงที่เรารู้สึกเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่เราคิดหรือมันเหมือนกับที่เราคิดแล้วมองอนาคตตัวเองไงเอาแค่แบบเหมือนหรือไม่เหมือนก่อนได้
สำหรับเบนมองว่าเหมือนเพราะว่าความแสงสีต่างๆอ่ะมันสนุกสนานคำว่าเหมือนคือมันสนุกสนานเหมือนที่เราวาดฝันเอาไว้
อือหือ
ว่ามันจะต้องแบบสนุกสนานมีชื่อเสียงต่างๆมันเหมือนแต่สิ่งที่ไม่เหมือนมันก็มี
อืม
เรื่องของความเป็นบุคคลนั้นตลอดเวลาของแต่ละคน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราเพิ่งมารู้ตอนที่เราเข้ามาแล้วว่าอ๋อ
เข้าใจ
คนคนนึงมันไม่ได้เป็นคนนั้นตลอดเวลานี่หว่า
อืม
พอจบงานพอเลิกกองพอปิดไฟ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งธรรมดาคนหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักคนคนนี้เลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่เรารู้จักคนคนหนึ่งผ่านทุกอย่างที่เขาต้องการนำเสนอมาแล้ว
อือหือ
แต่ part อีกคนนึงที่เขาอยู่หลังกล้องอ่ะต้องเป็นเพื่อนกันหรือว่าต้องไปเจอกันหลายๆครั้งเราถึงจะรู้ว่าอ๋อ นี่คือตัวตนของเขา
อือหือ
อันนี้เราไม่เคยรู้มาก่อน
อือหืออือหือ
สำหรับเป็น